เรื่องราวนี้จะทำให้คุณขณะลุกเปลวไฟสุนัข เด็กชายคนหนึ่งเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดในค่ำคืนฝนตก สุนัขของเขาที่ควรจะจากไปแล้ว กลับลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่สะท้อนในแอ่งน้ำนั้นคืออะไร คุณกล้าดูจนจบหรือไม่ ตาป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูง เตรียมใจไว้ให้ดี เพราะมันอาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว เรื่องราวสุดซึ้งของสุนัขผู้ซื่อสัตย์คุณจะร้องไห้เมื่อดูวิดีโอนี้ สายฝนโปรยปรายลงมาอย่างแผ่วเบา กลิ่นดินชื้นลอยอวนไปทั่วบริเวณ เสียงฟ้าร้องคำรามแว่วมาไกลๆ เด็กชายคนหนึ่งเดินกึ่งวิ่งฝ่าสายฝน เสื้อของเขาเปียกโชกตัวสั่นสะท้าน มือข้างหนึ่งกุมถุงข้าวเหนียวหมูปิ้งแน่น ดวงตาของเขาฉายแววกังวลมองซ้ายขวา เขากำลังมองหาอะไรบางอย่างหรือใครบางคน ที่ข้างถนนใต้ป้ายรถเมล์เก่าๆ สุนัขตัวหนึ่งนั่งหอบหายใจหนัก ขนสีน้ำตาลของมันเปียกชุ่มมอมแมม ดวงตาของมันจับจ้องไปที่เด็กชาย เมื่อเห็นเขาวิ่งเข้ามาหางของมันกระดิกเบาๆ เด็กชายทรุดตัวลงนั่งข้างๆสุนัข มือเล็กๆลูบหัวมันอย่างแผ่วเบา เจ้าบุญเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงของเขาสั่นเครือ สุนัขเงยหน้าขึ้นจ้องมองเขาด้วยแววตาอ่อนโยน แต่แล้วมันกระพริบตาช้าๆ ก่อนจะเอนตัวลงกับพื้น ราวกับว่าร่างกายของมันหมดแรงโดยสิ้นเชิง เด็กชายเบิกตากว้างใจเต้นแรง บุญ ตื่นสิอย่าเป็นอะไรนะ มือเล็กๆเขย่าตัวสุนัขเบาๆ แต่ไม่มีการตอบสนอง ลมหายใจของมันแผ่วเบาแผ่วลงเรื่อยๆ สายฝนยังคงตกหนักขึ้น ลมพัดกระโชกใบไม้ปลิวว่อน เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องเหนือศีรษะ เด็กชายเริ่มหอบหายใจถี่ขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เขาวางถุงข้าวเหนียวหมูปิ้งลงข้างๆ ฉันเอาของโปรดมาให้แล้วนะ กินสิ แต่สุนัขยังคงนอนนิ่ง ดวงตาคู่นั้นยังคงจ้องมองเขา แต่มันเริ่มพร่ามัวและเย็นชา เด็กชายกอดร่างของมันไว้แน่น เสียงสะอื้นของเขาจมหายไปในสายฝน ร่างของเจ้าบุญแน่นิ่งไร้ซึ่งการขยับเขยื้อน เด็กชายแนบหูลงกับอกของมัน เสียงหัวใจเต้นแผ่วเบาเหลือเกิน มือของเขาสั่นระริกจับไปที่ลำตัวของมัน อย่าหลับนะบุญ ตื่นขึ้นมาสิ น้ำเสียงของเขาสั่นเครือปะปนกับเสียงสะอื้น ฝนยังคงตกหนักลงมาเรื่อยๆ น้ำเริ่มขังเป็นแอ่งรอบตัวเขา ลมพัดแรงจนเสื้อของเด็กชายสะบัดไปมา ร่างของเจ้าบุญสั่นเล็กน้อย เด็กชายใจชื้นขึ้นรีบลูบหัวมันอีกครั้ง บุญ นายยังไหวใช่ไหม แต่แล้วเปลือกตาของมันค่อยๆปิดลงช้าๆลมหายใจเฮือกสุดท้ายหลุดออกมาแผ่วเบา เงียบงัน เด็กชายเบิกตากว้างตัวแข็งทื่อ มือของเขาเย็นเฉียบกำเส้นขนของเจ้าบุญไว้แน่น เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องเหนือศีรษะ เขาสะดุ้งแต่ร่างของสุนัขในอ้อมแขนไม่มีปฏิกิริยาใดๆอีกแล้ว ไม่ไม่นะ เสียงของเขาแตกพร่าน้ำตาไหลพราก สองมือกอดร่างไร้วิญญาณของเพื่อนรักไว้แน่น โลกทั้งใบของเขาพังทลายลงตรงนั้นเอง ร่างเล็กของเด็กชายสั่นสะท้าน เขากอดเจ้าบุญแน่นกว่าเดิม หวังว่าความอบอุ่นของตัวเองจะปลุกมันขึ้นมา แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เสียงฝนกระทบพื้นดังสะท้อนเข้าหู รอบตัวไม่มีใครเลยมีเพียงเขากับเจ้าบุญ นายสัญญาแล้วนี่ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เสียงของเขาเบาแผ่วราวกับจะพูดกับตัวเอง มือเล็กๆลูบหัวสุนัขที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่มันกลับเย็นลงทุกที เด็กชายร้องไห้ออกมาอีกครั้ง เสียงสะอื้นของเขากลืนหายไปในสายฝน ทันใดนั้น สายฟ้าฟาดลงมาใกล้ๆ เปรี้ยง แสงสว่างวาบจนเขาต้องหลับตา ลมกระโชกแรงจนเสื้อเขาแนบติดกับผิว แต่เขาไม่สนใจ เขายังอยู่ตรงนั้น กอดเจ้าบุญไว้แน่น และแล้วบางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ร่างของเจ้าบุญกระตุกเบาๆ เด็กชายชะงักดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุออกมา บุญ เขาเรียกชื่อมันเสียงดังลืมไปแล้วว่าเขากำลังร้องไห้ มือเล็กๆสัมผัสไปที่ร่างสุนัขอีกครั้ง ยังเย็นเฉียบยังไร้การตอบสนอง แต่เมื่อครู่เขาแน่ใจว่าเห็นมันขยับ หรือว่าเขาคิดไปเอง สายฝนยังคงตกกระหน่ำสาดกระเซ็นทั่วพื้นถนน เด็กชายกลืนน้ำลายหัวใจเต้นระรัว เขามองลงไปที่ดวงตาของเจ้าบุญ ดวงตาคู่นั้นที่เคยปิดลงไปแล้ว ตอนนี้กลับเปิดขึ้นช้าๆ แต่บางอย่างไม่เหมือนเดิม ประกายความอบอุ่นหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงเงาดำมืดลึกเข้าไปจนสุดก้นบึ้ง เด็กชายขยับตัวออกห่างโดยไม่รู้ตัว ความเย็นเยียบแผ่กระจายออกมาจากร่างสุนัข ลมหายใจของเขาติดขัด บางสิ่งบางอย่างผิดปกติ เจ้าบุญค่อยๆลุกขึ้น ร่างของมันแข็งทื่อท่าทางแปลกประหลาด ปากของมันเปิดออก เสียงบางอย่างลอดออกมา ไม่ใช่เสียงของสุนัข แต่มันเป็นเสียง เสียงที่ไม่ควรจะออกมาจากร่างของมันเลย เสียงนั้นแหบพร่าต่ำลึกราวกับเสียงกระซิบจากเงามืด เด็กชายตัวแข็งทื่อขนลุกชันไปทั้งร่าง ปากของเจ้าบุญยังคงอ้ากว้าง เสียงประหลาดนั้นยังดังออกมา มันไม่ใช่เสียงเห่าไม่ใช่เสียงคราง แต่มันเป็นเสียงที่เหมือนคนพูด อย่าทิ้งฉัน เด็กชายสะดุ้งสุดตัวหัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวไม่ใช่แค่หูของเขา เขาถอยหลังไปช้าๆมือยังสั่นระริก เจ้าบุญยังคงจ้องมองเขา ดวงตาของมันมืดสนิท เหมือนมีเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน ฝนยังคงตกหนักลมยังคงพัดแรง แต่ตอนนี้เด็กชายไม่ได้รู้สึกหนาวจากฝนอีกแล้ว เขารู้สึกหนาวจากข้างใน บุญ นาย เสียงของเขาแทบไม่ออกจากลำคอ เจ้าบุญก้าวเข้ามาหาเขาช้าๆ ขาของมันเคลื่อนไหวผิดธรรมชาติ ข้อต่อเหมือนจะบิดเบี้ยวไปมา เสียงของมันดังขึ้นอีก อย่าทิ้ง เด็กชายหายใจถี่ขึ้นก้าวถอยหลังไปอีก แต่แล้ว เท้าของเขาเหยียบลงบนแอ่งน้ำ ภาพสะท้อนของเขากับเจ้าบุญปรากฏขึ้น แต่สิ่งที่สะท้อนในน้ำนั้น มันไม่ใช่ใบหน้าของเขาเพียงคนเดียว มีเงาบางอย่างยืนซ้อนอยู่ข้างหลังเขา เงานั้นสูงใหญ่ดวงตาสีแดงเรืองรอง และมันกำลังมองมาที่เขา เด็กชายตัวแข็งทื่อร่างเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง หัวใจเต้นแรงจนปวดหน้าอก เงานั้นไม่ใช่ของเขาเอง มันสูงใหญ่แผ่ไอความมืดออกมา ดวงตาสีแดงยังคงจ้องมองเขา ไม่กระพริบไม่ขยับ แต่เขารู้สึกได้ว่ามันกำลังยิ้ม เสียงของเจ้าบุญดังขึ้นอีก อย่าทิ้งฉัน เด็กชายกลืนน้ำลายพยายามถอยหลัง แต่เงานั้นขยับใกล้เข้ามาในภาพสะท้อน ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วจู่ๆ เงานั้นก็ยื่นมือออกมา มือสีดำทะมึนเหมือนประกอบขึ้นจากควันและเถ้าถ่าน มันเอื้อมไปหาเขาผ่านภาพสะท้อนในน้ำ เด็กชายเบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้น เขากระโดดถอยหลังทันที น้ำกระเซ็นขึ้นเป็นวงกว้างภาพสะท้อนแตกกระจาย เสียงฟ้าผ่าดังกึกก้อง แสงสว่างวาบทำให้เขาต้องหลับตาแน่น เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างเงียบสนิท ฝนหยุดตกลมสงบไม่มีเสียงอะไรเลย แม้แต่เสียงหายใจของเจ้าบุญ เด็กชายกวาดตามองรอบตัว ไม่มีเงาประหลาดอีกต่อไป มีเพียงเจ้าบุญนั่งอยู่ตรงหน้าเขา ร่างของมันกลับเป็นปกติ ดวงตาคืนสู่สีน้ำตาลอบอุ่นเหมือนเดิม มันมองเขาแล้วยกหางขึ้นเล็กน้อย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เด็กชายหอบหายใจรู้สึกเหมือนหัวใจยังสั่นไหว เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อครู่ ทั้งหมดนั้น เป็นเรื่องจริงหรือแค่ภาพหลอนกันแน่ เด็กชายยังคงมองเจ้าบุญดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่เจ้าบุญเพียงแค่เอียงคอมองเขากลับอย่างไร้เดียงสา ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ปลิวว่อนรอบตัวพวกเขา ทุกอย่างดูสงบลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เด็กชายกลืนน้ำลายสูดหายใจเข้าลึกๆ เขาค่อยๆเอื้อมมือไปลูบหัวเจ้าบุญอีกครั้ง ครั้งนี้มันอุ่น ไม่เหมือนเมื่อครู่ที่เย็นเยียบจนขนลุก บุญนายโอเคแล้วใช่ไหม เจ้าบุญไม่ตอบแต่เลียมือของเขาเบาๆ สัมผัสอ่อนโยนนั้นทำให้เด็กชายรู้สึกผ่อนคลาย แม้ในใจจะยังคงสับสนและหวาดหวั่น เขาหันมองแอ่งน้ำที่เมื่อครู่สะท้อนเงาประหลาด ตอนนี้มันนิ่งสนิท ไม่มีอะไรนอกจากภาพสะท้อนของเขากับเจ้าบุญ ไม่มีเงาสูงใหญ่ไม่มีดวงตาสีแดงเรืองรอง เขาเม้มปากแน่นก่อนจะหันกลับไปหาเจ้าบุญ กลับบ้านกันเถอะ เด็กชายกระซิบเสียงแผ่ว เจ้าบุญกระดิกหางเบาๆแล้วเดินเคียงข้างเขาไป สายฝนหยุดสนิทท้องฟ้าเริ่มเปิดแสงแดดอ่อนๆทอประกาย เขาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดมองตรงไปข้างหน้า ไม่ว่าเมื่อครู่จะเป็นเรื่องจริงหรือภาพหลอน เขาก็ยังมีเจ้าบุญอยู่ตรงนี้ และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เขายิ้มบางๆ มือหนึ่งลูบหัวสุนัขแสนซื่อสัตย์ อีกมือหนึ่งกำถุงข้าวเหนียวหมูปิ้งไว้แน่น พวกเขาเดินจากไปด้วยกัน โดยไม่ทันสังเกตว่า ที่เบื้องหลัง ใต้แอ่งน้ำใสสะอาดนั้น ยังคงมีเงาสีดำจางๆ ค่อยๆจางหายไปกับสายลม